ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ ขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ คลิปนี้มา reaction อีกแล้วครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปแล้วเรามาพูดถึง trailer ตัว YDestiny หรือเป็นที่พรหมลิขิตครับผม เราพูดถึงวันแรกไปแล้วคือ Sunday เราพูดถึง Monday กันต่อในช่วงบ่าย หรือเย็นไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจว่าตัว Sunday หยกตัดต่อเสร็จแล้วลงกี่โมง แต่ลงวันเดียวกันครับผมทั้ง Monday ไอ้ทั้ง Sunday แล้วก็ Monday ก่อนจะไปดูและ reaction พร้อมๆกันนะครับ อยู่ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงถ้าไม่รบกวนทุกคนจนเกินไป ฝาก follow ทาง follow ทาง Instagram ด้วยนะครับเมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าคนติดตาม Instagram น้อยจัง คือหลักๆอ่ะหยกอ่ะลงรูปทาง Instagram ใช่ป่ะ แต่ถ้ามีคอนเทนต์ต่างๆนานา มันจะอยู่ที่ YouTube กับ TikTok ทำให้ทาง YouTube กับ TikTok คนติดตามเยอะมาก Instagram มันก็เลยไม่ค่อยมีคนติดตาม แต่ลูกค้าก็อยากให้มันมีคนติดตามทาง Instagram ด้วยครับ ยังไงรบกวนทุกคนด้วยนะ ขอกันตรงๆเลย ฝากไป follow ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่า วันจันทร์ Monday หนุ่มๆน่ารักมาก คือตรงๆว่า in character สองคนอะหยกชอบน้องคนเนี้ยหยกยังไม่รู้จักชื่อเขาจำไม่ได้ ส่วนน้องอีกคนเขาเป็น feel ที่แบบหยกไม่ชอบคน ไม่ใช่ไม่ชอบแต่แบบ มันไม่ใช่ feel เราแล้วกัน น้องที่เป็นวันจันทร์อะโอเค ดูกัน
เจ้าหญิงพร้อม เจ้าหญิงอะไรล่ะ กูอยู่ฝ่ายสโมก เฮ้ย แล้วพี่อยากไปไหนอะมาแล้วครับ
ใครเป็นเจ้าหญิงวะ ว้าว
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้มัน
พี่เคยรู้สึกเหมือนโดนสะกดปะเวลาเจอคนที่ใช่อ่ะ
แล้วนี่มึงไปเจอใครมา
รุ่นพี่ที่คณะชื่อพี่ทีม โอ้ยทำอย่างกับมึงไม่เคย กูยังไม่เคย กูยังจริงอยู่
เอาเชียได้ยินกันทั้งกอง จินหล่อมากเลยนะหน้าตาดูเจ้าเล่ห์เชียว
กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะ กูขอเตือนมึงนะเว้ย ถ้ามึงไม่อยากเสียใจอ่ะ อย่าเล่นกับไฟ
มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก ผมก็แค่ปลื้มพี่เขาอะ
เชี่ยโคตรโมเมนต์แต่ไม่ใช่นี่เจ้าชู้สุดๆอ่ะ
เหมือนภาพลวงตาที่หลอกหลอนฉันเรื่อยมา
การแสดงบางอย่างของคนบางคน
เหมือนว่าฉันอยู่
อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่
อืม
บนโลกที่สดใส
เราคิด เหมือนบางคนพูดอย่าง
เหมือนได้ความรั
แต่ในใจเป็นอีกอย่าง
กจาก
รักแท้
โอ้
คนที่ฝันไว้
มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในชั่วข้ามคืนนะ
และฝันนั้นก็คล้ายจะเป็นจริง
เชี่ย แต่ดูเกาหลีมากเลยอ่ะ จบแล้วครับ Monday YDestiny หรือมันเป็น หรือเป็นที่พรหมลิขิต ต่างกับวันจันทร์ชัดเจนนะ ไอ้ต่างกับวันอาทิตย์ชัดเจนเนาะ วันอาทิตย์ของพี่ซันก็จะดูแบบ อีก feel ดูแข็งๆกว่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของวันจันทร์ของ Monday ลงมาเป็น feel ที่ดูเด็กลงดูเป็น Puppy Love มากขึ้น น่าจะเป็นการความรักของมัน ชื่อมัมปะมันสักอย่าง ที่น้องคนตัวเล็กๆอะครับ กับคนที่ชื่อจีนเขียวชอบคนนี้มากเลยหล่ออะ รุ่นพี่รุ่นน้อง แล้วคนหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบตัว top ของโรงเรียนของ high school ที่หนึ่งและเด็กคนหนึ่งที่ดูเป็นคนธรรมดาแต่ไปชอบคนที่เป็นตัว top ถ้าดูเกมไม่ผิดหยกเดาว่า คนที่ หล่อๆ คนที่เป็นพระเอกคนนั้นน่ะ ก็น่าจะชอบน้องคนนี้เหมือนกัน แต่ อาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ เขารักกันไม่ได้ แล้วก็เนื้อเรื่องน่าจะนำพาให้เขารู้สึกว่าจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ให้พวกเราลุ้นกันแล้วก็จิ้นกันประมาณนี้นะครับผม น่าจะเป็น feel เรื่องที่เดาไม่ค่อยยากเท่าไหร่สำหรับ Monday รู้สึกว่า Sunday ที่ผ่านมาดูจะเดาแก่นเรื่องยากกว่านิดนึง แต่ถ้า อยู่รู้สึกว่าถ้าเกิดมาตรง target อ่ะ คนอ่ะ คนน่าจะชอบ feel เรื่องนี้มากกว่าเพราะมันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็ตัวนายเอกกับ พระเอกอะตัวพระเอกกับนายเอกก็น่ารักมาก ก็เป็น feel ที่คนชอบอยู่ก็ชอบแต่อยู่ชอบน้องคนนี้น้องจีนน่ารักอ่ะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยววันอังคารที่ ยี่สิบเก้าไอ้ยวันอังคารที่ สามสิบ หรือ ยี่สิบเก้าวะสามสิบ อ่ะ สักอย่างอ่ะ เขาจะ on air ตัว YDestiny หรือเป็นที่พรหมลิขิตอะครับ ให้พวกเราดูกันทาง AISPLAY นะครับเดี๋ยวน่าจะดูคืนนี้เลย คืนนั้นเลย แล้วก็ อาจทำ reaction แล้วก็ลงให้ทุกคนดูกันในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ใช่ปะสักอย่างอาทิตย์หน้า เลยครับผมไงฝากติดตามด้วย ช่วงนี้ออกไปข้างนอกนะครับ อย่าลืมใส่แมสตลอดเวลาล้างมือด้วยนะครับ take care ดูแลตัวเองนะครับผม Love you นะ bye.